มา ใกล้ๆครับว่า ที่บ่อไม่มันเท่าที่หน้างานได้พี่น้องเด้อที่บ่อไม่มีฝนหน้างานนี่ เละๆเป๊ะๆเลยมามามาทุกที่ทำมา เจ็ดอีตัวแรง ซ้าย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 ลูกพี่ซ้ายเออ อืม อืม <laughs> เออ บอกใส่ใส่หลายๆแล้วว่ะ อืมว่าไปแล้วว่าไปแล้วขวานเลยใส่หลายๆเลยก็ย่านค่าเนาะไปลูกพี่ เจ็ดอีตัวแรงเด้อ อันนี้ก็ตัวแรงเหมือนกันด้วยนี่เจ้ามังกร มา หมดแล้ว ถอยนะลูกพี่ถอยนะ ถอยนะลูกพี่ถอยนะ เลย เลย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 วะ เอา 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 เราจะไถหน่อยมาลากก็ว่าบาทนี่ เอาบาทนี่ รถไถกะค่ารถหกล้อกันไปบ่ได้เอาเอาคันไหนก่อน ยาวเลย ว้าวว้าวว้าว ขึ้นได้ป่ะลูกพี่โอ้หัวหน้าป่าแล้วข้าเออเดี๋ยวมัน จะจื้อบาทนี่ <laughs> ของเอื้อเอื้อละบาทนี่ เอา เอา เอาไป <laughs> เอาไหน เอาคันไหนมาดึง ยกหน่อยลูกพี่ หมดยัง อืม เอาไหนลูกพี่ ไปลื่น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 ใช่ป่ะ เลย วะ ไป อันนี้ออกได้อย่างเดียวได้ห้ามเข้าเด้อ เอามามาลูกพี่มา อย่ามาอย่าถอยเข้ามาเด้อฝั่งนี้เด้อ เอารถไปป้าเอาเข้าใส่ละเดียว ยาวไปเลยยาวไปเลย เอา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 ป้ายเด้อลูกพี่ ซ้ายเด้อลูกพี่ซ้ายหน่อยเอา รถไถเดี๋ยวเอารถเอารถเล็กมาดึงก่อนเด้อ เอาไปฆ่าไปยังหาบัตรนี่ ก็ไปจมหันบัตรนี่ ไม่ได้ผู้เห็นรถจมเด้อหนีปลาหนีรถ <laughs> ปลารถทีมแล้วไปขั้นหน่อยมาดึงบัตรนี่ อืม ไปเอา หันมาฝั่งนี้ทำไมเอียงเท่ๆอย่างนั้นล่ะลูกพี่ขึ้นได้บ่เนาะบาทนี่เนาะ ลืมสัมภาษณ์แต่หัวหน้าปลาเลย เสร็จ ลงดำหน่อยลูกพี่ ลงดำหน่อยลูกพี่ลงดำหน่อย เอา เอาแบบไหนว่ามันจำดุมเลยตีทั้งคุณ เขาบ่ได้เด้อเขาบ่ได้นี่เขาบ่ได้เด้อ เป็นไงลูกพี่ เอารถมาดึงเขาเหรอป้า เอารถ ขั้นผุนแล้วมาดึง เอาอีกแล้วเด้อ มามา เอาลงใส่นี่ สิบ่
เดี๋ยวเนี่ยไปยังไงรถก้อนแล้วเป็นอะไร
ฮะ
รถก้อนแล้วเป็นอะไร
หยุดสักก่อนดิ ป้าเอารถไปเอารถเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวรอรถไถก่อน ลูกพี่รอรถไถก่อนลูกพี่ อย่าเพิ่งดิ้นอย่าเพิ่งดิ้น ซ้ายลูกพี่ซ้าย ซ้ายลูกพี่ซ้ายไปเลย ตรงตรงตรงไปตรงไปตรงไปเลยตรงไปเลย อีกตรงไปอีก อีก พอพอ
ก่อนนะลูกพี่หยุดก่อนนะ หยุดก่อนไล่ก่อนเนาะป๋าเนาะ
ไล่ดินก่อน
ไล่ดินแล้วก่อน ครับไล่แล้วก่อน หยุดหยุดวางก็นี่หยุดอะไรพวกนี้ก็หยุดแล้ว
อืม
หยุดก่อนนะป๋านะ อาจจะแก้
ไปไปไปเดี๋ยว เอาคันนี้ขึ้นก่อน เอาคันนี้ไปปะ ระวังล้อหนาค่าเด้อนั่นก็ได้ไปอ้วนต้องหันเลี้ยวพร้อมนานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา
ด้วยเด็ดๆเยอะ
สีดึงสีดึงคันนี้ พี่เอาโซ่เอาโซ่
โอ้ต้องเป็น
ไปโซ่ยังหัน โซ่ดึงเอาเลย มาโยมาโยมาโยมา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  โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอดข้างไปก่อน รอแป๊บ ให้เขาดึงกันก่อน เอาคล้องไม่ได้ดอกเนี่ยคล้องปลดบอกเลยเอาโซ่คล้องเลย เอาโซ่ไหม เอาโซ่ไหมเอาเอาโซ่คล้องนี่สิเลย เออ กอกอพี่กอพี่ นี่ เออหันละก็สมปลดบ่ได้เด้
เดี๋ยว ว่าคนดึงไม่หมด
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน <laughs> เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน เดี๋ยวหัวหน้าป่ากำลังเสียวรถไถอยู่ ไป เดี๋ยวเด้อไปเด้อ เอาคันนี้ก่อน เอาทีละคันก่อน เร็วเร็วขึ้นรถแม่ขึ้นรถแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไป เอ้ย เออลากไปเลย เออเออ เดินไหนไปหน่อยพี่ ถอยมาหน่อย ปลดโซ่ไปเลยถอยไปหน่อยนะ ถอยถอยจังไงเนี่ยปลดโซ่ไปเลย
เจ็ดอย่างไหมดอกนะ
บัวยังบ่เปลี่ยน เดี๋ยวหัวหน้าป่ากำลังคุ้มรถคันนั้นยุ่น เดี๋ยวไปดูกัน อืม อ่ะมากวางไว้มันเก้าไปละ วางมันเก้าเดี๋ยวสเปรย์ไว้นี่ละซัว วุ่นวายใส่ผงกันอยู่ มาพี่มา โอเคไปเลย ร้อย ไปไปไป เดี๋ยวรอรถแรงก่อนนะ อันนี้เดี๋ยว ค่าค่าดันกันที่บุญ อันนี้ก็ขาดเลยอ่ะปุ่นดันกันที่บุญเอา มา ไปพี่ไปพี่ไปพี่ เลย พ่อกับยกเลย อ่ะ เวลาพ่อกันเด้อเบรกก่อนวันละว่า ไปไปดูรถไถกันเรา เอากันไม่ขึ้นมาไป อืม เลย อ่ะมาดูรถไถเฮา เอาไดนี่ เอากันยังไงนี่เออ เออเอากี่ปมเอากี่ปมหน่อยดันกี่ปมไงเอา เอา เอา เอาค่าน้ำกันไปเนี่ยเอา เอา เอา เนื้อจื้อ เอา เบือแต่แนว วันวันหาแต่คอนเทนต์ บ่ไปว่าไหวว่าไหว ตาตัวมา ปา ตัวมา ตัวตัว ตัว เรียกแล้วพี่ มาสามใบ
บอกเขาเศร้าไหม บอกเขาหยุดน้ำ
อ่ะรอรถไถก่อน เอาอันนี้ก็ยังดอกดูได้ดัดอยู่ พอพอ ยกเลย โอ้ นี่นี่ เลย
โอ้ยอยู่ไหนล่ะป๋า
ฮะ สวยหุ่น
เวลาเขา
เอาเครื่องนึงก็เดี๋ยว ไปเอาไปดึงรถไถก่อน เดี๋ยวตามดูคลิปรถไถนะพี่น้องนุ่น ยังไม่จบด้วย คลิปหน้าเจอกันใหม่นะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวหลายคันกำลังวุ่นวาย